คือกรณีที่ UNSC ได้ออกข้อเรียกร้องให้ไทยและทำกัมพูชาทำข้อตกลงหยุดยิงถาวรเนี่ย เราไปตรวจดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่นะครับ พบข้อพิรุธที่มีความสำคัญต้องต้องตั้งคำถามกับทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและท่านนายก ก็คือ หนึ่ง การที่ท่านไม่ยืนหยัด ว่ากัมพูชารุกรานไทยอยู่ นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นสาระสำคัญที่ทำให้ UNSC ไม่เห็นประเด็นว่าต้องให้กัมพูชาออกจากดินแดนประเทศไทย แม้ท่านจะยังพูดไม่ได้เพราะว่าท่านผู้ว่าหลักเขตแดนยังจัดทำไม่แล้วเสร็จ ทำไมเหตุใดท่านไม่ใช้เงื่อนไขข้อที่สองคือ กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม อันนี้สำคัญนะครับ การที่ท่านไม่ยืนหยัดว่ากัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ด้วยการสร้างสิ่งปลูกสร้าง ขนย้ายชุมชนทหารเข้ามาเนี่ยทำให้มติขององค์การสหประชาชาติในข้อเรียกร้องให้ไทยกับกัมพูชาทำข้อตกลงหยุดยิงถาวรนั้นเนี่ยไม่มีเงื่อนไขให้ทหารและชุมชนกัมพูชาถอยออกจากดินแดนประเทศไทย คำถามก็คือว่าทำไมท่านไม่สู้ในประเด็นแบบนี้เลย เหมือนกับที่ท่านเคยพูดว่าเราไม่รวมระวังดงรักพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของไทยทั้งหมดเพราะอะไร ขอตั้งคำถามนะครับ เป็นไปหนึ่งในสามต่อไปนี้หรือไม่ข้อใดข้อหนึ่ง หนึ่งหนึ่งคือหนึ่งคือท่านคือพวกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือ กระทรวงการต่างประเทศ ไม่รู้เท่าทันหรือหลงลืม จนถึงขั้น ตกหล่นในประเด็นสาระสำคัญที่เป็นผลร้ายต่อประเทศไทยในเวลาตอนนี้ ไม่มีการเรียกร้องให้กัมพูชาถอยออกจากดินแดนประเทศไทยหรือให้กัมพูชาถอยไปก่อนที่จะมีการละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ข้อที่หนึ่งคือท่านไม่รู้หลงลืม หรือสองก็คือว่าแท้ที่จริงแล้ว หลังจากการปะทะทางการทูตหลายครั้ง จากแถลงการของกัมพูชาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วท่านตอบเขาไม่ได้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นั้นหมายถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนจริง จึงไม่มีการทักท้วงในประเด็นนี้ หรือสามถ้าไม่ใช่ตามนี้ ก็แปลว่าที่จริงสู้ได้แต่ท่านไปสมรู้ร่วมคิดกับกัมพูชาเพื่อให้สุดท้ายมติหรือว่าข้อเรียกร้องของ UNSC นั้นมีกำหนดเพียงแค่หยุดยิงถาวรโดยไม่พูดถึงการรุกรานของกัมพูชา มีแค่สามข้อ หรือท่านจะมีข้ออื่นก็ต้องตอบเหตุผลมาว่าเพราะอะไรถึงไม่ต่อสู้ในประเด็นว่ากัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ถ้าท่านยึด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จริง นะครับนี่เป็นคำถามที่อยากจะฝากถามท่านนายกและคุณกสิทธิ์ให้ตอบตรงประเด็นว่าเพราะอะไร เรื่องถัดมานะครับคุณณัฐพรโตประยูรซึ่งเป็นทนายของคุณวีระกับคุณราตรีนะครับ เพิ่งออกมาแถลงว่า ทั้งสองคนคุณวีระและคุณราตรีจะไม่อุทธรณ์แล้ว นะครับเพราะว่าคุณแม่ของคุณวีระได้ขอร้อง นะครับเพื่อทำให้ออกมาให้ได้เร็ว ซึ่งก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการขอ อภัยโทษ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่สุด เพราะว่าท่านนายกได้ประกาศเมื่อวันที่สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขออภัยฮะสามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆจะไม่ปล่อยให้คนไทยนั้น ถูกนำตัวขึ้นสู่ศาลของกัมพูชา บัดนี้เนี่ย กระบวนการไม่เอื้ออำนวยช่วยเหลือให้สองคนไทยได้ออกมาในฐานะที่เขาไม่ได้ล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาแม้แต่น้อย ปล่อยให้เขาสู้เอง แล้วก็ได้เราได้รับข้อมูลมาโดยตลอดนะครับว่า แม้กระทั่งทนายที่ ตั้งโดยสถานทูตผ่านกระทรวงการต่างประเทศก็เปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็แม้กระทั่งคำแปลก็ล่าช้ามากจนกระทั่งแทบจะไม่ทันในการอุทธรณ์ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าทันหรือเปล่าเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายคุณวีระและคุณราตรีโดนแรงกดดันมากน้อยขนาดไหนแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่งว่า รัฐบาลแทบจะลืมเขาไปเลยนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้เขาต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ให้เขาสู้โดยที่รัฐบาลไม่เอื้ออำนวยหรือส่งเอกสารว่า เขายังอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรนำตัวขึ้นสู่ศาลเพราะมีข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชา แต่กลับไปเน้นเรื่องว่าล้ำแนวปฏิบัติการไปแล้วห้าสิบห้าเมตร แล้วให้นักการเมืองแทบทุกคนอีกหลายคนไปพูดว่าล้ำเขตแดนเข้าไปในการฝั่งกัมพูชาแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้เกิดความเสียหายกับสองคนไทยอย่าง ที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้